ไม่รู้เหมือนกันวันนี้ก็ไม่รู้หิวแล้วหิวแล้วหิวหิวแก้ยอ๋ออะไรให้น้องอะให้น้องหม่นอะไรคะดูดดินะดูดอะไรคะนงนไม่นง กินนะบอกน้องได้กินนะนี่ <มา S 1> ทำอะไรนี่ <ทำ S 2> แปง<ำ>้งแปง้งแปง้งหิวแล้วหิวแล้วอ่า เอาขวนเล็กขวนเล็กให้นอนอันนี้อะไรน้ำอาบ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 น้ำหลงหายไปไหนนี่ไงนี่ไงปิดไปปิดไปปิดไว้ น้องเก่งมีน้องที่เ oh <า>ลียงสบายคล้ายคล้ายการจะตีน้องทุกคน <laughs> ดูถ้าจะหน่วยก้านดี่ะน้องได้าแต่แรงเยอะอยู่เยอะ